สวัสดีครับทุกคนตอนนี้คุณอยู่กับผมไกด์ก่อนที่ปีเตอร์จะสิ้นลมหายใจใน EP ที่แล้วซิมบิโอตหรือเวนอมที่อยู่ในตัวแฮร์รี่มันก็ได้ย้ายเข้ามาสู่ร่างของปีเตอร์เราครับซิมบิโอตทำให้แผลหายไปและปีเตอร์ก็ฟื้นกลับมาด้วยพลังที่มากขึ้น คลิปนี้เป็น EP ที่ 2 ของสรุปเนื้อเรื่อง Spider-Man 2 ฉบับรักไกด์แล้วนะครับถ้าใครชอบและอยากจะสนับสนุนผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมรักไกด์ด้วยนะครับ ปีเตอร์ MJ และแฮร์รี่ได้กลับมารวมกลุ่มกันอีกครั้งแต่ทางด้านแฮร์รี่ที่ไม่มีซิมบิโอตก็ดูจะอาการไม่ค่อยดีครับเพราะซิมบิโอตทำหน้าที่แค่ยื้อกับโรคร้ายไว้ไม่ได้รักษาเขาปีเตอร์ที่เห็นแบบนั้นเลยกะจะเอาซิมบิโอตคืนให้แต่เจ้าซิมบิโอตมันก็ไม่ยอมออกครับทั้งหมดเลยตกลงกันว่าจะต้องหาตัวด็อกเตอร์คอนเนอร์ที่ถึงแม้ตอนนี้เขาจะกลายร่างเป็นลิซาร์ดไปแล้วแต่คอนเนอร์ก็เป็นคนเดียวครับที่รู้จักซิมบิโอตดีที่สุดและถ้าจะหาลิซาร์ดก็ต้องหาคนล่ามันด้วยเพราะเซรุ่มคืนร่างอยู่ที่เครเวน ปีเตอร์จะตามเบาะแสจากมีดที่เคเวนแทงเขาไว้ระหว่างทางเราก็จะได้กระทืบลังโจรของพี่เคเว่นแก้เบื่อครับจนได้ไปพบว่าจริงๆแล้วชื่อเครเวนนั้นไม่ใช่ชื่อของพี่แกแต่เป็นชื่อของตระกูลเครเวนนอฟเราจะตามเบาะแสไปเรื่อยๆครับจนพบเข้ากับคลับสโมสรของพี่เคเว่นและลูกน้องของพี่เคเว่นแกก็จะใส่ทักซิโดหมดเลยครับมันเลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่พระเอกของเราจะต้องหาทักซิโดแต่เหมือนซิมบิโอตมันจะรู้งานครับรีบเปลี่ยนร่างของตัวเองให้กลายเป็นทักซิโดและพาปีเตอร์แฝงตัวเข้าไปได้สำเร็จ พอเปิดประตูเข้าไปปีเตอร์ก็ได้รับงานหนักเลยครับคือให้ส่งอาหารให้ดีมาบอดี้การ์ดของพี่เคเว่น ปีเตอร์ก็เดาไปต่างๆนานาเลยครับว่าใครคือดีมาจนท้ายที่สุดเราก็จะได้พบว่าดีมาไม่ใช่ใครที่ไหนครับแต่เป็นเสือที่พี่เคเว่นเลี้ยงเอาไว้ปีเตอร์ที่เห็นแบบนั้นเลยจัดการเอาเนื้อผสมยาสลบมาให้น้องเสือกินครับจนน้องหลับไป ในห้องนั้นเราก็จะได้พบกับยาทั้งที่เป็นยารักษาโรคของเคเว่นและยาที่ทำให้พี่เคเว่นมีพลังเหนือมนุษย์และในห้องนี้เราก็ยังจะได้พบบันทึกของพี่เคเว่นที่บอกเราว่าผู้ล่าจะบีบให้ผู้อ่อนแอเข้มแข็งขึ้นเราจะเป็นผู้ปรับสภาพของโลกใบนี้และในช่วงท้ายก็จะเขียนว่าขอเริ่มล่าณบัดนี้และถ้าฉันไม่ได้กลับมามันก็จะยิ่งดีดูเหมือนพี่เคเว่นก็จะรู้ดีครับว่าตัวเองจะตายตอนไหนเลยขอตายในมือศัตรูที่ตัวเองล่าดีกว่า ในบันทึกยังมีการกล่าวถึงเคเว่นกับแม่ของเขาที่สวดภาวนาในโบสถ์ปีเตอร์เลยตัดสินใจที่จะไปโบสถ์ที่อยู่ใกล้ที่สุดครับ ซึ่งก็ไม่ผิดคาดปีเตอร์ได้เจอกับเครเว่น
You have hunted me. This is good. Let's see if you have the strength to finish what you started.
I see a man.
แต่ก็เพราะเสียงระฆังที่ดังมาเป็นระยะ มันเลยไปกระตุ้นจุดอ่อนของซิมบิโอตเข้า เคเวนที่เป็นนักล่าโดยกำเนิดเลยเห็นจุดอ่อนนี้ได้ในทันทีครับ จากการขยับตัวที่ผิดปกติของปีเตอร์ และไม่รอช้าเครเวนสั่นระฆัง ปีเตอร์ก็ลงไปนอนดิ้นเหมือนจะตายให้ได้เลยครับ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็สามารถเอาเซรุ่มพร้อมกับหนีมาจากเคเวนได้สำเร็จ โดยที่หารู้ไม่ว่าเซรุ่มนั้นมีเครื่องติดตามอยู่
We'll finish this later. My final hunt.
ปีเตอร์จะกลับไปหาแฮร์รี่ที่มูลนิธิ แต่ตัวยามันก็ยังไม่สมบูรณ์ครับ สองหนุ่มจึงต้องช่วยกันปรับแต่งมัน และในระหว่างนั้นมันก็มีพวกนักล่าบุกเข้ามาผสมโรงด้วยครับ เหมือนกลัวเราเบื่อ สุดท้ายแล้วปีเตอร์จะสามารถต่อสู้ยื้อศัตรูไว้จนตัวยาเสร็จสมบูรณ์ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยมูลนิธิที่พังเละไม่เป็นชิ้นดี วันต่อมาปีเตอร์จะได้ไปที่บ้านของดร.คอนเนอร์แต่ก็ตามคาดครับไม่มีใครอยู่ มีเพียงข้าวของที่ถูกรื้อ เราจะสำรวจไปจนพบกับวิดีโอเมื่อ 30 นาทีที่แล้ว ดร.คอนเนอร์ได้กลับมายังที่นี่หลังจากที่เขาเป็นลิซาร์ดเขาพยายามตรวจเลือดของตัวเองครับ แต่ร่างนั้นมันก็กลายสภาพลอกคราบและขยายตัวขึ้นไปเรื่อยๆ จนเขาควบคุมไม่อยู่และหนีออกไป พอออกมาได้แล้วเราก็จะได้มาบู๊กับศัตรูที่มาล้อมบ้านของด็อกเตอร์ครับ ซึ่งหลังจากตบยกตี้ไปแล้วเราก็จะได้ยินพวกนักล่าติดต่อกัน ว่าตอนนี้เขาพบลิซาร์ดอยู่ที่ตลาดปลาฮาเลม และมันกำลังจะข้ามแม่น้ำปีเตอร์ที่รู้ว่าไปไม่ทันเลยติดต่อไปที่ไมล์ ทางด้านไมล์ที่กำลัง in love ก็เซ็งเลยครับ แต่สุดท้ายก็ไปอยู่ดี ไมล์ได้ตามไปตบพวกศัตรูจนเกลี้ยงก่อนที่จะได้เห็นคราบของลิซาร์ดที่ลอกไว้ และก็เป็นปกติของลิซาร์ดครับ ถ้ายิ่งตัวใหญ่ขึ้นก็จะยิ่งกินเยอะขึ้นตามไปด้วย ไม่นานนักปีเตอร์ก็จะตามมาสมทบ ไมล์ที่เพิ่งได้เห็นชุดซิมบิโอตก็อดตกใจไม่ได้ในความเท่ของมัน แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรต่อจากนั้นมากนักครับ ทันใดนั้นเองลิซาร์ดก็พุ่งพรวดผ่านหน้าพวกเขาและกลุ่มนักล่าไป มันเลยเป็นซีนไล่ล่าที่ทั้งเราและก็กลุ่มนักล่าต้องสู้ไปพร้อมๆกับล่าเจ้ากิ้งก่า ที่ผมก็ไม่ยักจะรู้ว่ามันว่ายน้ำได้ด้วย การไล่ล่าในครั้งนี้จบด้วยการที่ลิซาร์ดมุดท่อหนีไปได้ครับ และปีเตอร์ก็ตัดสินใจที่จะตามมันไป ตอนนี้ไมล์ก็เริ่มจะสังเกตเห็นความไม่ปกติจากคำพูดแปลกๆของปีเตอร์ได้แล้ว
So do I.
He's not normally like that, right?
No. He's never like that.
ปีเตอร์จะตามไปจนพบเข้ากับห้องทดลองลับใต้ดิน พร้อมกับลิซาร์ดที่ขยายตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมาก ระหว่างนี้เราก็จะได้เห็นคำพูดที่ก้าวร้าวขึ้นของปีเตอร์ และก็เช่นเคยครับ ที่ไหนมีเรื่องที่นั่นจะมีเหล่านักล่ากับพี่เคเว่นตามมาผสมโรงด้วยตลอด เพิ่มความชิบหายวายป่วงขึ้นไปอีก จนท้ายที่สุดแล้วปีเตอร์ก็จะฉีดเซรุ่ม และคืนร่างให้กับดรคอนเนอร์ได้สำเร็จ จากนั้นคอนเนอร์จะพาเราไปยังห้องทดลองก่อนจะยื่นหินแปลกๆใส่ปีเตอร์ ในตอนนั้นเองที่เราจะได้เห็นภาพที่ซิมบิโอตมาถึงโลก
I'm going in for a closer look. It's okay. It's okay.
Fascinating.
Shoot it off! Do it.
ด็อกเตอร์เป็นคนเจอมันคนแรกครับ และธรรมชาติของปรสิตตัวนี้เมื่อมันพบกับ host มันก็จะพยายามรวมร่างกับเขา คอนเนอร์ที่กลัวเลยสั่งให้ลูกน้องยิงแขนที่กำลังโดนซิมบิโอตควบคุมทิ้ง ตัดสลับกลับมาที่ปัจจุบัน คอนเนอร์ที่รู้ว่าซิมบิโอตย้ายจากร่างแฮร์รี่เข้าสู่ร่างสไปเดอร์แมนได้ด้วยความต้องการของมันเอง คอนเนอร์เลยคิดที่จะทำลายมันครับ แต่ปีเตอร์ก็ไม่ต้องการ เขาปัดโทรศัพท์ทิ้งก่อนจะหายตัวไป
You said it chose me, Doc. It makes me a better Spider-Man.
ปีเตอร์จะกลับมาที่บ้านและพบกับ MJ แต่ก็เพราะเขาเหนื่อยมากมาทั้งวันแล้ว MJ เลยปล่อยให้ปีเตอร์นอนครับ ระหว่างนั้นเองที่กลุ่มนักล่าก็บุกเข้ามา MJ ที่เห็นแบบนั้นก็คิดที่จะไปปลุกปีเตอร์ แต่ไอ้เจ้ากรรมปีเตอร์มันก็ดันหายตัวไปเฉยเลย เลยเป็นภาระของ MJ ครับที่ต้องโชว์โหดเก็บตี้นักล่า
Web shooters?
พอออกมาได้ MJ ก็จะเจอกับไมล์พร้อมกับปีเตอร์ ที่ตอนนี้ซิมบิโอตเริ่มจะทำให้เขาคุยภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้ว MJ เลยจะใช้การเจรจาและความรักเพื่อดึงปีเตอร์กลับมา แต่ตอนนี้คนที่คุมร่างไม่ใช่ปีเตอร์อีกต่อไป แต่เป็นซิมบิโอตและการที่พยายามจะปลุกปีเตอร์ มันก็เลยทำให้เอเลี่ยนตัวนี้เข้าใจผิดว่า MJ กำลังจะทำร้ายมัน การไล่ล่าจึงได้เริ่มต้นขึ้น ส่วนด้านนอกไมล์ก็ต้องต่อสู้กับพวกนักล่าไปพร้อมๆกับช่วยคนงานไซต์ก่อสร้างไปด้วย ไมล์ช่วยเขาไว้ได้สำเร็จครับ แต่ก็เสียเหลี่ยมโดนฉีดยา เพราะคนงานคนนี้เป็นหนึ่งในพวกนักล่าเหมือนกัน ไมล์จะโดนเครเว่นจับไปครับสวนทางกับปีเตอร์ที่ในวันต่อมาเขาก็ตื่นมาบนม้านั่งแบบงงๆ โดยที่ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน ปีเตอร์จะกลับไปหาแฮร์รี่ แต่ทางด้านแฮร์รี่ที่ดูเหมือนจะยื้ออาการป่วยไม่ได้แล้ว ก็อยากจะได้ชุดคืน ประจวบกับ MJ ที่เข้ามาพอดี เธอก็บอกเขาว่าชุดนั้นมันทำให้นายไม่เป็นตัวเอง
Suit is the only reason I'm still alive.
ปีเตอร์ที่ได้ยินแบบนั้นเลยต่อปากต่อคำกับ MJ อยู่สักพักครับก่อนจะเดินออกไป
The truth is, I'm the hero here, not you.
ปีเตอร์จะไปหาพ่อของแฮร์รี่เพื่อคุยต่อถึงอาการของเขา ทางด้านนอร์แมนก็ขอบคุณปีเตอร์ที่อยู่เคียงข้างกับแฮร์รี่มาโดยตลอด ก่อนจะโผล่เข้ากอดเขา โดยหารู้ไม่ว่าปีเตอร์นั้นกำลังเปลี่ยนชีวิตของลูกชายเขาไปตลอดกาล หลังจากออกมาได้ปีเตอร์จะได้รับการติดต่อจากริโอแม่ของไมล์ว่าให้ช่วยตามหาลูกของเธอให้หน่อย ปีเตอร์ที่ยังพอมีกระจิตกระใจรักน้องอยู่ เลยตัดสินใจไปตามคำขอของริโอครับ ทางด้านไมล์ที่ตื่นขึ้นมาก็ต้องเข้าสู้กับลีหรือมิสเตอร์เนกาทีฟในสนามประลองที่เคเว่นจัดให้ไมล์ที่แค้นส่วนตัวบวกกับอยากรอดออกไปด้วย เลยปฏิเสธไม่ได้ครับที่จะเข้าไปซัดกับพี่ลี ระหว่างนั้นไมล์ก็จะได้เจอกับบททดสอบทางจิตใจที่มิสเตอร์เนกาทีฟสร้างขึ้นเพื่อทำให้เขารู้สึกผิดกับทุกอย่าง แต่ไมล์ก็ตระหนักได้ว่าเขาต้องก้าวต่อไป และไม่ปล่อยให้อดีตนั้นมาฉุดรั้งตัวเขาไว้ ท้ายที่สุดแล้วลีจะขอให้ไมล์จัดการตัวเขา แต่ตอนนี้ไมล์ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาได้พาลีหนีออกไป และสั่งให้ลีตามหาสไปเดอร์แมน ส่วนไมล์จะอยู่ต้านเครเว่นที่นี่เอง
Do not let them escape!
ลีที่หนีมาได้ก็จะมาบอกที่อยู่ของไมล์ให้กับสไปเดอร์แมน และตัวเขาเองก็ตั้งใจที่จะไปใช้หนี้คืนโดยการที่กลับไปช่วยไมล์ครับ แต่ปีเตอร์ที่ตอนนี้เริ่มเสียผู้เสียคนก็ได้ห้ามลีไว้ และตัวเขาก็คิดจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง มันเลยเกิดเป็นการตัวต่อตัวระหว่างเครเวนกับสไปเดอร์แมน
Yes.
ระหว่างนั้นเครเวนที่รู้จุดอ่อนก็ได้ใช้เสียงระฆังมารบกวนประสาทของซิมบิโอตแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ผลของการต่อสู้นี้เปลี่ยนแปลงไป ในที่สุดสไปเดอร์แมนก็ชนะ แต่ก่อนที่ปีเตอร์จะลงมือฆ่าเครเวนไป ไมล์ก็ได้กระโจนเข้ามาขัดขวาง ทำให้ตอนนี้มวยได้เปลี่ยนคู่กลายเป็นการปะทะกันของอาจารย์กับลูกศิษย์ ไมล์ที่จะพยายามเรียกสติปีเตอร์อยู่หลายครั้ง แต่เขาก็จะถูกซิมบิโอตดึงกลับไปทุกครั้งเช่นกัน จนท้ายที่สุดแล้วไมล์จะสั่นระฆังจนซิมบิโอตทนไม่ไหว คราวนี้ก็เป็นปีเตอร์นี่แหละครับที่ต้องกระชากมันออกมา
Come on, let's move.
ซิมบิโอตจะถูกเก็บเข้าหลอดทดลอง ส่วนปีเตอร์กับไมล์ก็จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้ง แต่เรื่องราวมันยังไม่จบครับ เพราะซิมบิโอตยังไม่ถูกทำลาย ปีเตอร์เลยตัดสินใจที่จะให้ด็อกเตอร์คอนเนอร์เป็นคนทำลายมัน แต่เมื่อไปถึงตึกออสคอป แฮร์รี่ก็มารอเขาอยู่แล้วครับ แฮร์รี่บอกว่าสิ่งนี้จะช่วยชีวิตเขา แต่ปีเตอร์ก็ได้แย้งกลับว่าเจ้านี่มันจะทำให้แฮร์รี่สูญเสียตัวตน และเหมือนกับเจ้าซิมบิโอตมันจะรู้งานครับ มันได้ทำลายหลอดทดลองก่อนจะรวมร่างเข้ากับแฮร์รี่กลายเป็นเวนอม
Harry, are you? Oh, God.
Harry.
No! Don't hurt him!
ในตอนนี้ไม่มีใครแล้วที่จะหยุดเจ้าอสูรกายตัวนี้ได้ แม้แต่คำพูดของนอร์แมนผู้เป็นพ่อ แต่ในตอนที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกำลังอยู่ในความสิ้นหวัง เครเวนก็ได้ปรากฏตัว เพราะในที่สุดเขาก็ได้เจอกับศัตรูที่คู่ควรกับเขาสักทีครับ แต่ดูเหมือนเจ้าเวนอมมันจะเกินเบอร์ไปหน่อยครับ ขนาดเครเวนที่ล้มมาแทบทุกอย่างในโลกนี้แล้ว ยังไม่อาจสู้พลังของพี่เวนอมได้ ท้ายที่สุดแล้วเครเวนก็ได้ตายสมใจอยาก และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ ติดตามใน Spider-Man 2 EP ที่ 3 EP สุดท้ายแล้วครับ และถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้และอยากจะสนับสนุนผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมรักไกด์ด้วยนะครับ และพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
What did I just do?
Don't be scared, honey.